Let it ride.
สวัสดีครับศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงวันนี้ส่งงานรถ Tesla Model Y กันนะครับ ติดตั้ง ฟิล์มสปัตเตอริงไทเทเนียมนะครับ ตัวไทเทเนียมเป็นตัวท็อปของทางร้านนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าเลือก ติด บานหน้า 60% นะครับ คู่หน้านะครับติด 80% นะครับ ส่วนคู่หลัง ติดเบอร์ 60 นะครับ แล้วก็บานหลังติดเบอร์ 40% นะครับ แล้วก็สรุปติดเบอร์ 80% นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกติดแบบผสมนะครับ ก็กระจกโซนหลังของเทสลาก็ เป็นกระจกดำนะครับ ในโซนหลังนะครับ ลูกค้าเลยเลือกเบอร์ 40 นะครับโซนหลัง แล้วก็คู่ข้างเป็นเบอร์ 80 นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูทัศนวิสัยด้านในกันนะครับ ทำเงาสวยนะครับ ตัวไทเทเนียมสปัตเตอริงนะครับ ให้ความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ เรามาดูในโซนกระจกดำกันก่อนนะครับ โซนหลังที่ลูกค้าเลือกเป็นเบอร์ 60% นะครับ ลูกค้าอยากให้ balance นะครับ สีในโซนหน้ากับโซน ด้านหลังเป็นกระจกดำนะครับ ก็อยากให้ balance กับในโซนของโซนหน้านะครับ คู่หน้านี่ติดเบอร์ 80% นะครับ ใสเคลียร์นะครับ บานหน้า 60% นะครับ ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีนะครับ แล้วก็ลดความร้อนรวมได้ดีนะครับ เพราะว่าเป็นตัวไทเทเนียมนะครับ อันนี้เป็นเบอร์ 80 คู่หน้า คู่หลังเป็นเบอร์ 60 บานหลังนะครับ ลูกค้าอยากได้แบบใสๆนะครับ ก็เลยเลือกเป็นเบอร์ 40% นะครับ ก็ ดูแล้วก็สีภายในนี่เท่ากันเลยนะครับ ในคู่หน้า กับคู่หลังนะครับ ที่ลูกค้าเลือกไว้นะครับ แต่บานหลังก็จะสว่างขึ้นมานิดนึงนะครับ ส่วนสรุปนี้ลูกค้าเลือกเป็น ตัวไทเทเนียมนะครับ เป็นเบอร์ 80% นะครับ ก็เข้มหน่อยนะครับตัวนี้ เรามาดูด้านหน้ากันนะครับ คู่หน้านี้เป็นเบอร์ 80% คู่หลังเบอร์ 60 ใสเคลียร์ละเอียดนะครับ เนื้อตัวไทเทเนียมนี่ก็ ใสเคลียร์มั่นใจได้นะครับ แล้วก็ กันร้อนได้ดีเยี่ยมนะครับ
Let it ride.
หน้า 60% นะครับ ในโซนหน้า 2 บานหน้านี่เป็นเบอร์กระจกเขียวนะครับ 3 บานหน้านะครับ ติดฟิล์มกรองแสงมาตรฐานนะครับ นึกถึงศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงเรามีฟิล์มกรองแสงคุณภาพสูง ให้กับลูกค้านะครับ หลากหลายแบรนด์ให้เลือกช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษหลากหลายแบรนด์นะครับ ตัวไทเทเนียมนี่ก็กันร้อนดีนะครับ
Let it ride. Let it ride.